และยังมีนะครับทางด้านการแสดงของ ทางด้านองค์กร ขอบพระคุณครับขอบพระคุณแต่แบ่งทางด้าน เวลา
ครับยกไว้
ชมการแสดงครับตอนนี้ศิษย์หลวงพ่อแก้วแห่งซอยแซ่ซิ
ยัดลึกๆโว้ยทีเดียวนะยัดอ่ะ ไปแขน ขวาแขนปั้นเบรกไว้ก่อน เบรกให้อยู่ก่อนให้อยู่ก่อนให้อยู่ก่อน ซ้ายขวาซ้ายขวาเป็นไง แน็กเต็มเต็มป่าไป ซ้าย ขวาแน็กหน้าขาให้ตึงเลย ให้ตึงเลย นายซ้าย นายขวา ค่อยยืดไป นิ่งแล้วเหยียบนะ เหยียบหนึ่ง เหยียบสองเปลี่ยนจับหนึ่งสองให้ตึงเลย ส่งเน็ตซ้าย ขวาเน็ตให้นิ่ง ให้ตึงเลย ส่งน้องโน ซ้าย โนขวาโยให้นิ่ง ค่อยๆ
ครับผมขอบคุณครับ
ดีมากย่อมา ตั้งไว้ตั้งไว้ เดินตัวด้วยเจ็บหนึ่ง เจ็บสองนิ่งก็นั่งมาตรงๆเลี้ยงตัวด้วย หนึ่ง สองได้ดาขานิ่งก็นั่งมา
ย่อเยอะ
ลองไว้ลองไว้
ครับ
ๆหนึ่ง สองมา
ฟังไม้ด้วยนะ อย่าโดดนะอย่าโดดนะ
ขอบคุณครับตบมือให้คณะสิงโตศิษย์หลวงพ่อแก้ว เอาหางกลับ หางกลับมา อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เดินมาเดินมา เดินมาครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาหางกลับไป มาครับทีมงาน พักก่อนครับทีมงานเอา ให้เด็กด้วยให้เด็กด้วยให้เด็กด้วย ขอบพระคุณครับทีมงาน ศิษย์หลวงพ่อแก้วนะครับการนำของทางด้านคุณอ๋อเล็กนะครับหรือทางด้านกิจพ่อแก้ว นะครับทางด้านทีมงาน นะครับมาช่วยกันตรงนี้ก็กราบขอบพระคุณ ติดตามกันมานะครับด้านทางด้านทุกทีมงานนะ ที่มาช่วยกันนะครับพี่โต ก็ดีนะครับหลายๆท่าน นะครับมาช่วยกัน นะครับกราบขอบพระคุณ
คุณหมอครับคุณหมอ
อ้าวคุณอ๋ออยู่ไหนอ้าวคุณอ๋อเล็ก
ช่างภาพเลยนะครับ
อ้าวเก็บภาพไว้ครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม